ล่าสุดเลยทำเหรียญโปรยทานแล้ว
อ่ะ
ค่ะ
ก็อโหสิกรรมให้กับพระแม็ก
พระแม็ก
ค่ะ
อืมยังไงจ๊ะ
ก็ไม่ยังไงอ่ะก็คือ คนเรามันไม่มีใครโกรธกันไปได้ตลอดชีวิตหรอก
อืม
แล้วถ้าส่วนตัวถ้าอย่างเรารู้จักกันมานานเป็นสิบสิบปีเงี้ยคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเอมี่โกรธก็คือโกรธจริงโกรธแบบโกรธวัวตายควายล้มเลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเอมี่ก็เป็นคนให้อภัยทุกครั้งป่ะ
อืม
ก็เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
ที่เราให้อภัยเขาเพราะว่าเป็นเพราะเขาจะบวชด้วยหรือเปล่า
ก็เรา
ใช่สิ่งนี้เลยสิ่งนี้เลยเพราะว่าเขาจะบวช
อืม อืม
มันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เอมี่มีความรู้สึกว่า เราจะให้คือวันอย่างที่เอมี่เคยบอกไปก่อนว่าน้องอ่ะไม่ได้ทำเรื่องการประกันตัวไว้ก่อน
อืม
ถ้าเอมี่ไม่ได้ยอมความวันนั้นอ่ะ
อืม
ศาลท่านบอกว่าก็จะต้องฝากขังก่อน
อืม
แต่น้องพูดกับเราว่าแม่หนูจะบวช แล้วคือก่อนหน้านี้เราก็ดูดวงมาเนาะว่าเราจะได้บวชพระอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อืมอืมอืม
เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยก็ เลยคิดว่ามันก็คงต้องอโหสิกรรมแหละและเอมี่ก็เป็นคนไม่ได้แบบไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นน่ะ
อืม อืมแล้วหลังจากเหตุการณ์วันนั้นเราได้มีการติดต่อหรือว่าคุยกับน้องไหมว่าเราจะมีการทำเหรียญโปรยทานไปให้อะไรอย่างเงี้ย
คุ ยแต่ตอนนั้นน้องน่าจะบล็อกเอมี่ <laughs> ก็บอกให้
แล้วเราคุยทางไหนคะ
เออแล้วคุยทางไหนเออ
ก็เลยบอก ให้คุณฮันนะบอกให้คุณฮันนี่
อ่า
บอกว่าให้น้องปลดบล็อกเอมี่หน่อยเอมี่อยากรู้ว่าน้องบวชจริงไหมเพราะ
อ่า
ให้อภัยน้องเพราะหนึ่งน้องบอกว่าน้องจะบวช
อืม
แล้วก็สอง ถ้าน้องไม่บวช
อืม
น้องโดนเละแน่ๆ
อืม
รู้สึกเป็นห่วงเขา
อืม
คือน้องต้องบวช
อืมเหมือนณวัดณวินาทีนั้นตอนที่เขาบอกเขาจะบวชเราก็เหมือนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งถูกไหมเอาจริง
ตอนพอบอกเขาว่าเขาจะบวชใช่ไหม
ๆอืม
มันรู้สึกใจฟูมันไม่ได้คิดว่าเขาจะไม่ได้บวชแต่พอหลังจากที่เอ๊ะทำไมน้องไม่ปลดบล็อกเราทำไมน้องยังไม่คุยกับเรา
อืม เออ
แล้วได้วันบวชหรือยังได้วัดหรือยังเพราะตอนที่อยู่ในศาลน่ะน้องคุยกันปัญหาคือไม่มีวัด
อืม อ่า
ไม่มีวัดที่จะบวชโอเคงั้นพี่หาวัดให้ไหม น้องก็บอกได้หรอแม่อะไรเงี้ยได้สิบอกพี่มาถ้าหนูจะบวชจริง
อืม อืมงั้นแสดงว่าวัดที่พระแม็กไปบวชณตอนเนี้ยที่ไปบวชเลยเนี่ยคือเอมมี่ช่วยหา
อือฮึ ไม่แล้วค่ะเขาอยู่
อืม
พอเขาปลดบล็อกแล้วเขาก็ตอบว่าได้วัดแล้วได้วันที่แล้วแบบนี้เลยค่ะไอ้บอกอ่ะโอเคงั้นโอเคโอ้ใจฟูแล้วน้องบวชแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม อ่า อืม
เพราะเราก็เต็มเหมือนเต็มที่มากกับงานบวชเขาทำเหรียญโปรยทาน
เลยว่า ใช่ หนูเครียดมากแล้วเราจะไปหาเหรียญโปรยทานยังไงเราอยากได้แบบไม่เหมือนที่อื่นที่เคยทำมาก่อนต้องเป็นเราที่แรกที่ทำหนูก็
อืม อ่า
search หาแบบข้อมูลทุกอย่างแล้วโทรหลายร้านจนมาจบที่ร้านนี้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็ส่งรูปมาให้เอมมี่ดูเยอะมากจนเอมมี่มาเจอแล้วแบบงั้นออกแบบของน้องแม็กเดอะสตาร์ให้หน่อยได้ไหมเราอยากได้แบบที่คนอื่นเขาไม่มีเขาก็ออกแบบให้ได้แบบนั้น
อืม อืม อืม
แต่หลังจากวันนั้นนะคะที่มันเกิดเหตุการณ์ที่เราแบบว่าขอโทษขอโพยที่ศาลแล้วเราก็มีการออกรายการแล้วก็แบบไปออกตลาดอะไรเงี้ยหลายคนก็บอกว่าสร้างภาพหรือเปล่า
อืมแล้ว
อันที่ไปออกตลาดอัน
แสดงไหม
ตอนไปออกรายการอ่ะอันนั้นไม่รู้จริงๆ ก็โกรธพี่โก้ตอนนั้นก็ยอมรับว่าทำไมทำอะไรไม่บอกน้องอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
อย่าทำไมทุกคนจะต้องทำอะไรมันเซอร์ไพรส์เอมมี่มันเซอร์ไพรส์บ่อยเกินนึกภาพออกไหมไปศาลอ่ะน้องก็เดินผ่าวงนักข่าวเข้ามามันก็ช็อกแล้วก็คือมันอยู่ในสถานการณ์ที่ถูกบีบบังคับทั้งหมด
อืม อืม
พอไปนั่งอยู่เขาก็ถามเอมมี่ว่าถ้าน้องมาจะคุยไหม
อืม
ยังร่วมงานกันได้ไหมมันก็เลยมีความรู้สึกว่า เริ่มเอะใจ
อืม
แล้วหนูก็เลยหันไปดูข้างหลังก็เขามาแล้วก็ตกใจว่าทำไมต้องทำแบบนี้ แต่สถานการณ์ตอนนั้นอ่ะ
อืม
ก็เราให้อภัยเขาไปแล้วอ่ะเราจะลุกออกจากรายการมันก็ไม่ได้นะ
อืม
เอมมี่ก็มันอภัยแล้วแต่คือถ้ามีคนจ้างก็ทำอยู่แล้วอะค่ะงานแต่ทุกวันนี้มันไม่มีใครจ้างไง
อืมอืม อ่าแล้วเห็นว่าพอเราทำเหรียญโปรยทานก็มีอุปสรรคอีก
อุปสรรคหนักมากเครี
อ่า
ยดน้องผ้าคมชัดลึก
อืม
ไปถึงแม่เหรียญยังมาไม่ถึงแล้วทุกคนก็แบบตายละหนูส่งไป 2-3 วันแล้วแต่เขาก็บอกว่าไม่ใช่ความผิดร้านเพราะร้านจ่ายเงินค่า
อืม
speed แล้วนะการส่งแบบ
อืม
speed เลยคือรับเงินไปแล้วค่ะ บริษัทสีเหลืองเราพูดชื่อไม่ได้เนาะก็คือ
อืม อ่า
สุดท้ายทางสาขาที่หางดงก็บอกว่าอ๋อไปโทษบริษัทได้เลยเพราะเขาส่งของล่าช้าหนูก็เลยว่าเอางี้ละกันค่ะพี่ยังไม่ต้องโทษใครเอาเหรียญไปส่งให้หนูให้ได้ก่อนต้องจ่ายเท่าไหร่หนูก็โพสต์หา500บอกว่า500ไม่อยู่หรอกครับมันต้องหลายพันเพราะว่ามันต้องข้ามดอยวัดบุญยืนแต่เมื่อกี้น้องบอกว่าไปไม่ต้องข้ามดอยนะอะไรอย่างงี้มันแค่ 26 นาทีเอางี้ค่ะเท่าไหร่ก็จ่ายแต่เอาจริงตอนนั้นยังไม่ได้มีเงินนะ
อืม อ่า เออ อืม เออเออ
ก็บอกแล้วมันจะกี่พันวะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องแบบให้เพื่อนๆช่วยแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบุญที่ทุกคนร่วมมามันก็ไม่ได้เยอะเนาะแล้วเราทำเหรียญโปรยทานเราก็ไม่ได้ทำน้อยเพราะว่าข้างในเป็นเหรียญ5ทั้งหมดค่ะ
อืม อืม อืม
แล้วก็บอกแม็กว่าจุดประสงค์ที่ทำเหรียญ5เพราะพี่เคยไปตามงานแบบเนี้ยแล้วเวลาเราไปเก็บเงินได้บาทหนึ่ง2 บาทอะเราซื้ออะไรกินไม่ได้
อืม
แต่เอมมี่เชื่อว่าถ้าวันนี้ใครหลายๆคนชาวบ้านแถวนั้นเด็กแถวนั้นเปิดมาแล้วเจอเหรียญ5เขา happy แน่นอนอย่างน้อยเขาได้ขนมแล้วถุงนึงนี่คือความตั้งใจ
อืม อืม
แล้วน้องภาก็ส่งรูปมาให้ว่าโปรยเหรียญเอมมี่แล้วนะมันใจฟูมากมันน้ำตาคลอมันมีความรู้สึกว่า
อืม
ความโกรธทั้งหมดอ่ะมันหายไปจากเอมมี่เลยมันไม่มีความโกรธมันที่เคยโกรธมันก็ลืมไปแล้วว่าเราเคยโกรธกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่เห็นเราโกรธแต่เราก็ยังมีการแชร์คลิปนะที่แบบว่าคนเขาทำมาให้ที่แบบไปตัดต่ออย่างเงี้ย
แชร์มันมีหลายๆคนที่เขา ไม่โอเคกับการตัดสินใจของเอมมี่
อืม
ถามว่าตอนนั้นคือยังไม่ได้โปรยเหรียญเนาะ เพื่อนก็เหมือนเตือนสติเราอะว่าดูคลิปสิว่ามันรู้สึกโกรธไหมมันก็รู้สึกเสียใจแต่มันมีหลายๆคนที่เขาว่าสองคนนี้เขามีเรื่องอะไรกันบางคนที่เขายังไม่รู้เราก็ให้เขารับรู้แต่
อืม อืม อืม
เอมมี่กำลังจะสื่อว่าไม่ได้ตอกย้ำน้องนะแต่เอมมี่กำลังจะสื่อว่าเขาทำกับเอมมี่ขนาดเนี้ย
อืม
เอมมี่ไม่ต้องให้อภัยน้องก็ได้ปะแต่ตอนนี้คือความโกรธทั้งหมดที่มีมันไม่มีเหลือแล้วแค่นั้นเองคือเอมมี่กำลังจะบอกว่ารักกันไว้เถอะ
อืม อืม อืม
แค่นั้นเองค่ะไม่ได้ตอกย้ำเขานะแต่แค่กำลังจะบอกว่ารักกันไว้เถอะเพราะว่าสิ่งที่เอมมี่โดนนี่แค่เอาท่อนเบาๆนะที่เอมมี่ว่านี่แรงแล้วเหรอเอมมี่ก็แบบเหมือนเอมมี่ก็กวนอ่ะเนาะเขาบอกว่า
อืม
คือเอมมี่ว่ามันมีสิ่งที่แรงมากกว่านี้
อืม
แต่ แค่นี้แหละ
อืม
แกแค่กำลังจะบอกว่า มันให้คน ติ๊งนิดนึงอะว่า
อืม
เรารักกันไว้ดีกว่า
อืม
ชีวิตคนเรามันสั้นนึกภาพออกมามันไม่รู้หรอกว่าใครจะแบบ จากกันไปเมื่อไหร่
ก็เหมือนตอนนี้เราก็อโหสิกรรมแล้วก็อนุโมทนาบุญกับพระแม็กไปเลย
อโหสิกรรมเลยค่ะแบบแล้วก็อนุโมทนามากๆจริงๆคือแบบมันเป็นการทำเหรียญโปรยทานครั้งแรกในชีวิตแล้วเราคิดเองหาเองออกแบบด้วยอะไรเงี้ยคือหนูดีใจค่ะดีใจมากใครจะว่าเอมมี่สร้างภาพช่างมัน
อืม อืม
อะไรที่เป็นภาพดีๆสร้างไปเถอะแต่อะไรที่มันเป็นภาพไม่ดีที่แบบเป็นเรื่องชั่วๆก็แบบไม่ต้องไปสร้างมันแค่นั้นเองค่ะหนูคิดแค่นี้แล้วก็ การทะเลาะกันครั้งนี้มันทำให้เอมมี่ได้หลักฐานอะไรดีๆด้วยเอมมี่คิดแบบนี้
อืม
แล้วต้องขอบคุณแม็กมากๆที่เอมมี่แบบที่เขาส่งหลักฐานทั้งหมด มีคนส่งรูปเพื่อให้แม็กแชร์ และเพื่อทำลายชื่อเสียงเอมมี่
อืม
มันเลยทำให้เอมมี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีแล้วอะความโกรธ
อืม
เรารู้จักคนที่ส่งให้แม็กไหมคะ
รู้จักค่ะ
เออ
รู้จั
แล้วเราจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้
ก
เออ
ต่อ
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของกฎหมาย
ก็คือจะฟ้องเหรอคะ
อืม
ก็ตอนนี้ให้เป็นกระบวนการของเขาเรียกว่าของทนายปะ
อืม
เราหนูไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายมากถึงจะขึ้นศาลบ่อยๆแล้วก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายอะไรขนาดนั้นก็คือทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นค่ะ
บุคคลที่ว่านี่เป็นคนในหรือนอกวงการ
แต่ก็
นอกวงการค่ะ
อืม
อาจจะเห็นเรื่องราวดีๆกลับมาร่วมงานกันหลังจากที่เขาสึก
ใช่ก็ถ้าเกิดว่าน้องแม็กซ์สึกแล้วเนาะก็วอนผู้ใหญ่ดีกว่าเนาะไม่ต้องจ้างหนูก็ได้ก็ให้งานน้องแค่นั้นเองค่ะเพราะว่าจากการที่เห็นน้องที่น้องภาคส่งรูปมาให้ดูเนาะ ที่งานบวชมันเงียบมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้องจ้างหนูก็ได้ขอให้จ้างงานแม็กขอให้ผู้ใหญ่เอ็นดูแม็กแล้วก็ พระแม็กออกมาก็อยากจะให้เขามีชีวิตใหม่ที่ดีแล้วก็เริ่มต้นใหม่
อืม
อ่ะคุณแม่ค่ะเคล็ดลับหุ่นดีอะค่ะ
เอ
ทำไมคะ
ได้ไหมคะ
อโอ้โห
ลูกสามนะคะ
ได้ไหมได้
เออ
เออได้ได้
ไหม
ได้
ได้ได้เอออ่าอ่านว่า
อ่ะ นี่อ่ะ
อันนี้อะไร
ซีเนต้าค่ะอันนี้อะไรอ่ะ
เออ
คอลลา
อันนี้
คอลลา
เจน
คอลลาเจน
เจน
ฮะ
<laughs>
เออ
ก็บอกเลยนะคะว่าไม่ต้องตัดไส้ไม่ต้องตัดพุงลำไส้สะอาดด้วยซีเนต้าค่ะบอกเลยว่าผิวขาวดูดีมีออร่าซีเนต้าเท่านั้นค่ะ
เออ
เออ สั่งซื้อได้ช่องทางไหนคะ
ไม่ได้ค่ะ อ๋อได้จากเอ็มมี่แม็กซิมค่ะหรือเข้าไปที่เพจซีเนต้าได้เลยนะคะบอกเลยว่าหุ่นคุณแม่ลูกสามนะคะยังดีขนาดนี้แล้วคนที่ยังไม่มีลูกจะรออะไรล่ะคะ